สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผมก๊อฟห้าสินิวัฒน์กันอีกแล้วนะฮะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมรถตู้นะครับผมรถตู้ก็มีหลายแบบนะมีหลายยี่ห้อด้วยนะฮะแต่วันนี้เราจะพามาชมของ Toyota นะครับผมก็จะมีในส่วนของ Commuter และ Ventury นะครับผมทำไมถึงต้องพามาชมสองรุ่นนี้นั่นก็คือเรามีการปรับเปลี่ยนราคานะครับผมจากที่ว่าเริ่มต้นที่ หกแสนกว่าบาทณตอนนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยเครื่องยนต์ สองจุดห้า ปี สองพันสิบสองเนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะผมซึ่งตอนนี้ลองเช็คดูได้เลยราคาของทางห้างสินิวัฒน์เนี่ยถือว่าต่ำมากๆแล้วนะฮะคุณลองเช็คดูตามเว็บไซต์ตามอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับผมอันนี้กล้าท้าเลยนะฮะราคาของเราเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น บาทจนถึง หกแสน กลางๆนะผมใน หกแสน กลางๆก็จะเป็นในส่วนของรถตู้เกียร์อัตโนมัตินะแต่ถ้าคุณหาเกียร์ธรรมดาอยู่ราคาดีแน่นอนนะฮะ ห้าแสน ไม่ถึง หกแสน บาทนะครับผมตามปีตามเครื่องยนต์ของเขาเนาะอ่ะตอนนี้ Commuter ของห้าสี่นิวัฒน์เนี่ยมีอยู่ประมาณ สิบห้า คันนะครับผมถ้าคุณต้องการหารถตู้ Commuter นะมาที่ห้าสี่นิวัฒน์รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันในคลิปนี้นะฮะแต่ก่อนที่เราจะพาไปชมรถนะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมนะฮะฝากกด Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้มีการแจ้งเตือนคลิปใหม่นะเวลาเราลงคลิปใหม่ไปเป็นรถใหม่เป็นคลิปเก็บความรู้อะไรเนี่ยก็จะได้มีแจ้งเตือนกันนะครับผมเดี๋ยวไปชมรถกันเลยครับ ในกลุ่มรถตู้ Commuter นะตอนนี้ที่จอดกันอยู่เรียงรายนะตอนนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของเครื่องยนต์ สองจุดห้า เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับผมก็จะมีตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ที่อยู่ทางขวาสุดตรงนู้นเลยนะฮะไล่มาเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับผมเป็นหน้ากันดั้มนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของรถที่เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะฮะก็จะจอดรวมๆกันอยู่อย่างนี้นะฮะราคาอย่างที่แจ้งไปก็คือถ้าเป็นปี สองพันสิบสอง ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับผมแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นปี สองพันสิบสาม ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น นะฮะ ถัดมาก็จะเป็น ห้าแสนเจ็ดหมื่น ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับผมไม่ถึง หกแสน บาทหรอกนะฮะ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดานะ แต่ถ้าคุณหาเกียร์อัตโนมัตินะผมอย่างคันที่สามนะฮะ คันที่สามนะจากคันนี้ไปเนี่ย ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับผมอ่าอันนี้ก็อยู่ที่คุณลูกค้าเลือกแล้ว และในส่วนของการจัดไฟแนนซ์ของรถตู้พวกนี้เนี่ยต้องบอกว่าณตอนนี้ใช้เงินออกรถไม่เยอะนะผมเพราะว่าเราได้มีการปรับราคาลงมาค่อนข้างต่ำนะคือค่อนข้างต่ำมากนะครับผมไม่ใช่ว่าคุณต้องใช้เงิน หนึ่งแสน บาท หนึ่งแสนสองหมื่น บาทไม่ใช่แล้วนะครับผมณตอนนี้เนี่ยราคาที่ทางห้างสินวัฒน์ตั้งเอาไว้เนี่ยต่ำมากๆต่ำกว่าตลาดณตอนนี้นะฮะคุณใช้เงินออกรถเนี่ยคือแค่หลักหมื่นบาทเท่านั้นเองนะฮะประมาณ สองถึงสามหมื่น บาทคุณก็ได้รถตู้ไปใช้งานแล้วอะนะเมื่อแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยคือต้องใช้เงินอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น หนึ่งแสน บาทคือยอดจัดมันมันได้น้อยนะฮะต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถแบบว่าใช้งานประกอบธุรกิจหรือว่าใช้งานเกี่ยวกับสาธารณะอะไรเงี้ยไฟแนนซ์เขาจะมองว่ารถประเภทนี้คุณต้องใช้เงินดาวเยอะนะฮะแต่ณตอนนี้นะครับผมใช้เงินไม่เยอะแล้วนะถ้าท่านใดที่เล็งๆเอาไว้นะณตอนนี้คือโอกาสของคุณแล้วนะทางห้างสินวัฒน์เราตั้งราคาเนี่ยต่ำมากนะครับผมอย่างคันนี้นะฮะคันนี้เนี่ยปี สอง พันสิบสี่ เลขไมล์ เก้าหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองนะฮะอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะเกียร์ธรรมดานะเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรดีเซลนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี เราก็รู้กันอยู่แล้วมันมันทนทานมากนะครับปี สองพันสิบสี่ นะปีก็ไม่ได้ลึกอะไรมากนะผมเราได้กระจังหน้าแบบเป็นหน้ากันดั้มด้วยราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น เท่านั้นเองนะไม่ถึง หกแสน บาทนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยที่เขาตั้งกันในตลาดนะตอนนี้ก็อยู่ประมาณ หกแสน กลางใช่ไหม หกแสน กลางถึง หกแสน ปลายนะผมก็ตามการตกแต่งภายในนะแต่คันนี้เป็นแบบเดิมๆนะฮะเดิมๆ สิบเอ็ด ที่นั่งเหมือนเดิมนะแต่ว่ามีการหุ้มเบาะให้มันเป็นหนังขึ้นมานะครับผมได้ติดม่านอะไรรอบคันพวกนี้ก็ถือว่าคุ้มนะถือว่าคุ้มเพราะว่าราคาต่ำกว่าตลาดเนี่ยหลายหมื่นบาทนะครับผมอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น เท่านั้นเองเลขไมล์ไม่เยอะด้วย เก้าหมื่นสองพัน นะฮะ Commuter สีเงินนะครับผมหรือว่าจะเป็นเกียร์อัตโนมัติก็ได้นะถ้าคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติคุณจะได้ในส่วนของล้อแม็กแต่งด้วยนะครับผมจากเจ้าของเดิมนะได้ล้อแม็กนะครับผมและภายในก็มีการหุ้มเบาะให้เป็นหนังขึ้นมานะและคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลเป็นเกียร์อัตโนมัตินะแต่ว่าราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับผมแต่ถ้าคุณดูคลิปนี้เนี่ยคันนี้ผมลดให้พิเศษเลยนะผมลดให้พิเศษเลยนะครับผมเพื่อผู้ประกอบการหรือว่าลูกค้าทางบ้านที่ต้องการรถตู้นะณเวลานี้นะฮะจาก หกแสนเจ็ดหมื่น บาทผมเหลือให้ หกแสนห้าหมื่น บาทนะ หกแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรถตู้ Commuter เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซลเกียร์อัตโนมัติคันนี้นะฮะคันนี้เกียร์ออโต้นะเออนะครับผมก็ใช้งานในครัวเรือนก็ได้หรือว่าใช้งานเกี่ยวกับธุรกิจก็ได้นะผมขับสบายๆไม่ต้องมานั่งเหยียบคลัตช์ให้มันเมื่อยขาเนาะเอาไว้รับส่งพนักงานแล้วพวกนี้ก็โอเคนะก็โอเคนะเพราะว่าปีมันไม่ได้ลึกมากไงปี สองพันสิบสี่ นะครับผมถ้าบริษัทไหนเขายัง รับรถที่อายุประมาณเนี้ยประมาณปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะก็ลองมาหาดูได้นะครับผมเอาไว้วิ่ง เป็นแบบรับส่งพนักงานของบริษัทเขาอะไรเงี้ยก็คุ้มอยู่นะฮะก็คุ้มอยู่นะนี่คือรถตู้นะครับผมนี่มีล้อแม็กให้ด้วยนะฮะแล้วก็ด้านหน้านี่คือสวยมากสีสันโดยรอบคือเรียบร้อยหมดแล้วทางห้าสิบว่าเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้หมดแล้วนะครับผมอย่างคันสีขาวเนี่ยก็เป็นปี สองพันสิบห้า ปีใหม่ขึ้นมาหน่อยนะปีใหม่ขึ้นมาหน่อยราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับผม ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นได้รถตู้ Commuter สีขาวนะเป็นเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมก็คุ้มอยู่นะเออไม่ไม่ใช่ว่าไม่คุ้มนะที่จอดณตอนนี้มันยังไม่หมดนะจริงๆแล้วยังมีอยู่อีกหลายคันเลยนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้เอามาจอดตรงนี้นะครับผมก็มีเพิ่งเข้ามาสองคันล่าสุดนะสีเงินสองคันเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลนะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีเข้ามาอีก สามสี่ คันคือตอนนี้มันมีเยอะมากประมาณสิบห้าคันนะสำหรับรถตู้ Commuter ลองโทรมาสอบถามดูก่อนก็ได้นะครับผมว่าหาสเปคแบบไหนนะครับผมโทรมานะครับผมหรืออย่างคันนู้นคันนู้นเลยคันริมเลย ไอ้ริมสุดเนี้ยเนี่ยคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรนะครับผมเกียร์ธรรมดานะปี สองพันสิบสอง นะครับไม่ใช่ สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นะครับคือมันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องเก่าหน้าเก่านะฮะราคาอยู่ที่ ห้าแสน สองหมื่น เท่านั้นนะ ห้าแสนสองหมื่น คือ ห้าแสน ต้นๆผ่อนเดือนละหมื่นน่ะถ้าคุณไม่ใช้เงินดาวนะผ่อนเดือนละหมื่นนะครับผมหกปีนะแต่ถ้าคุณใช้เงินดาวก็จะผ่อนถูกกว่านี้นะผมอย่างคุณดาวแสนหนึ่งสมมุตินะคุณดาวแสนหนึ่งยอดจ่ายอยู่ที่ สี่แสน บาทผ่อนเดือนละ แปดพัน เท่านั้นเองนะผมเอาไปประกอบธุรกิจเอาไปต่อยอดทางการงานหารายได้เพิ่มเติมนะฮะก็ได้นะครับผมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะเนี่ย Commuter นะผมราคาหน้าป้ายเขา ห้าแสนสี่หมื่น แต่ผมขาย ห้าแสนสองหมื่น นะครับก็ตามนี้เลยนะถ้าท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมสนใจ Commuter ก็ติดต่อมาได้นะฮะไม่ใช่มีแค่นี้นะมีเยอะกว่านี้ประมาณสิบห้าคันนะครับผมก็สวยๆทั้งนั้นเลยรถเดิมๆสภาพสวยๆพร้อมใช้งานหุ้มเบาะหนังมาให้แล้วติดม่านมาให้แล้วมีมีให้พร้อมเลยนะครับผมก็โทรมาได้นะครับหรือจะเล่นเป็น Ventury ก็ได้นะตอนนี้ Toyota Ventury ราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรมากแล้วนะฮะเป็น Ventury เครื่องยนต์เบนซินนะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตรนะแต่ตามมานะครับก็เป็นประตูสไลด์เออไม่ใช่เป็นประตูสไลด์สองข้างนะครับผมถ้าจะเอาไว้ใช้ในครัวเรือนใช้ในครอบครัวอย่างเงี้ย Ventury ก็จะเหมาะสมกว่า Commuter นะครับผมเพราะว่ามันเป็นประตูสไลด์สองข้างแล้วก็ภายในเนี่ยมันจะนั่งได้สบายกว่านะครับผมอย่าง Ventury ตอนนี้เนี่ยปี สองพันสิบห้า ราคาก็อยู่ประมาณ หกแสน กว่าบาทนะฮะ ห้าแสน ไปปลาย หกแสน ต้นๆนะครับผมอย่างคันนี้คันนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยราคา หกแสน บาทเท่านั้นเองนะปี สองพันสิบห้า นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะผมสภาพสวยๆภายในเป็นสีดำเบาะหนังนะฮะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะแบบแยกนะครับผมมันก็จะนั่งได้สบายกว่านะเอาตรงๆนะถ้าจะใช้งานในครัวเรือนผมก็อยากจะแนะนำเป็น Ventury มากกว่านะผมแต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นต้องการเน้นจำนวนที่นั่งเยอะๆนะฮะ Commuter ก็โอเคนะดูแลง่ายด้วยนะครับผมแต่ว่าเรื่องการตกแต่งอะไรมันก็อาจแบบ ไม่ค่อยโดดเด่นอะไรมากนะผมมันเป็นแบบพลาสติกอะไรพวกพวกนี้เนาะอ่าก็จะประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าอยากได้นั่งสบายๆให้ญาติผู้ใหญ่นั่งเดินทางไปไหนมาไหนแบบไม่เมื่อยอะไรมาก Ventury ก็ตอบโจทย์นะฮะเนี่ยก็มีอยู่หลายคันเลยนะครับผมตอนนี้ที่จอดนะตอนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณเจ็ดคันแปดคันนะประมาณเก้าคันเออเก้าคันนะครับผม ก็ถือว่าเยอะนะก็ถือว่าจำนวนเยอะนะครับผมถ้าท่านใดที่หารถตู้ก็แนะนำว่าลองแวะมาดูที่ห้าสิบสี่นิวัฒน์ก่อนนะครับผมลองแวะมาดูก่อนไม่ชอบไม่เป็นไรมาดูรถมาคุยในส่วนของรายละเอียดเรื่องราคาเรื่องเงินดาวเรื่องเอกสารเรื่องการจัดไฟแนนซ์ต่างๆหรือว่ามาปรึกษาเรื่องเครดิตก็ได้นะครับผมเรามีทีมงานที่ให้คำแนะนำอย่างมืออาชีพนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครดิตบูโรนะฮะว่าคุณมีล่าช้าไหมมีแบ็คลิสต์หรือเปล่ามีประวัติอะไรต่างๆนานาเนี่ยลองมาปรึกษาดูนะผมถ้าไม่มั่นใจในเรื่องของเครดิตนะเรามีทีมงานคอยให้คำปรึกษาหรือว่าโทรมาก่อนก็ได้นะถ้าอยากยังไม่อยากมานะผมโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้ที่ ศูนย์ เก้า ศู ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับผมก็จะมีส่วนกลางที่คอยรับเรื่องนะฮะแล้วก็ประสานงานให้ทางฝ่ายเครดิตเขาติดต่อกลับไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะหารถตู้มาที่ห้าสิบสี่นิวัฒน์คุณได้รถกลับบ้านแน่นอนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละเพราะว่าเราก็ไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรมากเพราะว่าเราเคยพาไปชมแล้วว่ารถตู้เรามีกี่คันมีแบบไหนบ้างการตกแต่งเป็นยังไงนะเราเคยรีวิวไปแล้วนะแต่สำหรับคลิปนี้ผมจะมาบอกแค่ว่าราคานะตอนนี้มันน่าสนใจนะครับผมและมันมีความคุ้มค่าในตัวของมันเองนะราคาเนี่ยอย่าง Commuter นะครับผมจะสรุปให้ฟังอีกทีนะ Commuter เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น บาทรถปี สองพันสิบสาม เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า นะครับผมจนถึง หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับผมแต่ผมไม่ขาย หกแสนเจ็ดหมื่น นะผมขายที่ หกแสนห้าหมื่น บาทเป็นเกียร์อัตโนมัติเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบห้า นะครับผมก็โทรมาสอบถามได้หรือว่า Ventury เราก็มีให้เลือกหลายคันเลยนะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะจะเป็นรถยนต์รุ่นไหนนำมารีวิวให้ชมกันก็กด Subscribe สั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับผมวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ